เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้อะไรยังไงช่องการถ่ายทอดสดทรูแบงค็อกทีมตัวแทนประเทศไทยพบกับซิดนีย์ เอฟซี ทีมแกร่งจากทางด้านของฝั่งออสเตรเลียเมื่องานนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาในวันนี้การแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ทู รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่สองระหว่างทรูแบงค็อกทีมตัวแทนจากประเทศไทยพบซิดนีย์ เอฟ ซี ยอดทีมแกร่งจากหน้าของฝั่งออสเตรเลียจะมีขึ้นในวันพุธที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์เวลา สิบเก้านาฬิกาณสนามทรูสเตเดียมสำหรับช่องทางการถ่ายทอดสดในครั้งนี้นะฮะหน้าของทางฝั่งนั้น แฟนบอลสามารถติดตามถ่ายทอดสดได้ทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก YouTube ช่อง บี จี Sport ในครั้งนี้โดยในนัดแรกที่พบกันเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ทางด้านของทรูแบงค็อกบุกไปเสมอซิดนีย์ เอฟ ซี สองต่อสอง โดยได้ประตูตีเสมอช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากธิติพันธ์พ่วงจันทร์ทำให้การแข่งขันนัดที่สองมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับทั้งสองทีมในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในครั้งนี้ว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหนครับเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์สโมสรตัวแทนจากประเทศไทยกันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเพจลุงเนวินเคลื่อนไหวแล้วหลังบุรีรัมย์จารึกประวัติศาสตร์ทะลุเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ เอ ซี แอล Elite ในครั้งนี้โดยกันนี้สโมสรบุรีรัมย์จารึกประวัติศาสตร์ทีมแรกของประเทศไทยทะลุที่ทะลุผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ เอ เอฟ ซี Champions League Elite รายการถ้วยใหญ่สุดของทวีปเอเชียหลังถูกเปลี่ยนชื่อและก็รูปแบบการแข่งขันใหม่เป็น เอ เอฟ ซี Champions League Elite เป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้ซึ่งบุรีรัมย์เองก็บุกไปคว้าสามแต้มสำคัญบนถิ่นกวางจู เอฟ ซี ยอดทีมแกร่งของเคลีกเกาหลีใต้ล่าสุดเพจลุงเนวินได้โพสต์ข้อความหลังบุรีรัมย์ทะลุเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ในครั้งนี้ได้สำเร็จโดยเขาได้บอกว่าได้ไปต่อบุรีรัมย์ไทยแลนด์ขอบคุณทุกเสียงเชียร์สู้สุดหัวใจนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงความรู้สึกนะฮะแฟนอาเซียนหลังเห็นบุรีรัมย์ทีมไทยบุกคว้าแต้มถึงถิ่นกวางจู เอฟ ซี ได้ในครั้งนี้โดยกันนี้จารึกประวัติศาสตร์นะครับเป็นทีมแรกของประเทศไทยที่ทะลุผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ เอ เอฟ ซี Champions League Elite รายการถ้วยใหญ่สุดของทวีปเอเชียหลังถูกเปลี่ยนชื่อและก็รูปแบบการแข่งขันใหม่เป็น เอ เอฟ ซี Champions League Elite ในครั้งนี้เป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้โดยแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นบุรีรัมย์ทีมไทยบุกคว้าแต้มถึงถิ่นกวางจู เอฟ ซี คอมเมนต์แรกก็บอกว่า ความภาคภูมิใจของอาเซียน พวกเขาคือทีมที่แสดงให้เห็นได้ว่าลีกไทยอยู่ระดับไหนกันแน่ คอมเมนต์ต่อมา การเสมอกับกวางจูไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ บุรีรัมย์เองก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมา บุรีรัมย์พิสูจน์แล้วว่าฟุตบอลไทยไปได้ไกลกว่าในอาเซียน เราสู้ได้ดีกับทีมจากเคลีก คอมเมนต์ต่อมา ทีมไทยเล่นได้อย่างแข็งแกร่งและก็เต็มไปด้วยพละกำลัง พวกเขาไม่กลัวแม้จะออกเจอกับทางด้านของทีมเกาหลีใต้ คอมเมนต์ต่อมา บุรีรัมย์คือทีมต้นแบบของอาเซียน นี่คือระดับที่สโมสรในภูมิภาคพยายามต้องการจะไปให้ถึงในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา การได้เห็นทีมจากอาเซียนสู้กับทีมเคลีกได้แบบนี้นั้นเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น บุรีรัมย์พวกคุณเจ๋งมาก คอมเมนต์ต่อมา บุรีรัมย์เองมีเกมรุกที่ดุดัน เล่นกับทีมใหญ่ได้ดีเสมอ ไม่แปลกใจเลยที่พวกเขาไปได้ไกลกับศึก เอ ซี แอล ในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาเล่นได้ดีมากเลยนะ เกมรุกก็มีคุณภาพ แม้จะเจอกับทีมจากเกาหลีใต้ไม่เป็นรองเลยในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา สุดยอดมากเลยครับ ทีมจากอาเซียนสามารถสู้กับทีมจากเคลีกได้แบบสูสีในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา บุรีรัมย์คือมาตรฐานของสโมสรในอาเซียน ทุกปีพวกเขาพิสูจน์ตนเองในศึก เอ ซี แอล แล้ว คอมเมนต์ต่อมา เกมนี้แสดงให้เห็นได้ว่าฟุตบอลไทยกำลังเติบโต และบุรีรัมย์เองก็คือสโมสรที่เป็นผู้นำ คอมเมนต์ต่อมา บุรีรัมย์ไม่เคยทำให้แฟนบอลอาเซียนผิดหวัง พวกเขาพร้อมที่จะลุยในเวทีเอเชียในครั้งนี้เสมอ คอมเมนต์ต่อมา เสมอทีมทางจากทางของเกาหลีใต้ได้ นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา บุรีรัมย์เองนั้นกำลังสร้างชื่อเสียงให้กับฟุตบอลไทย คอมเมนต์ต่อมา เกมนี้ได้พิสูจน์แล้วว่าทีมจากอาเซียนก็สามารถแข่งขันกับทีมจากลีกใหญ่ในเอเชียได้ คอมเมนต์ต่อมา บุรีรัมย์เองก็แสดงให้เห็นถึงว่าฟุตบอลไทยนั้นก้าวหน้าแค่ไหน พวกเขาคือหนึ่งในตัวแทนอาเซียนที่แข็งแกร่งจริงๆ คอมเมนต์ต่อมา ความหวังของฟุตบอลอาเซียนขอให้พวกเขาไปได้ไกลที่สุดในรายการนี้ คอมเมนต์ต่อมา บุรีรัมย์เองก็แสดงเห็นถึงสปิริตนักสู้ เกมนี้พวกเขาคู่ควรกับแต้มที่ควรจะได้นะ นี่นะผมก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลที่เรียกว่าคอมเมนต์กันถล่มทลาย หลังจากที่เห็นทางด้านของฝั่งบุรีรัมย์สามารถเป็นตัวแทนของสโมสรจากประเทศไทยทะลุเข้าไปสู่รอบต่อไปได้แล้ว เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงด่วนเลยนะ เมื่อทางด้านของทางฝั่ง เจ ดี ที เอาอาเซียนถล่มยับ ส่งทีมยักษ์ใหญ่เกาหลีใต้ร่วงตกรอบในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย เมื่องานนี้สโมสรยะโฮดาวรุนทักซิม ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกมาเลเซียซุปเปอร์ลีก พบกับทางด้านของโปฮังสตีลเลอร์ ยอดทีมแกร่งจากเกาหลีใต้ การแข่งขันในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทในฤดูกาล สองพันยี่ สิบสี่ ลีกสเตจนัดสุดท้าย ปรากฏว่ายะโฮดารุนตักซิม อีกหนึ่งทีมตัวแทนของอาเซียน ไล่ถล่มยับโปฮังสตีลเลอร์ยอดทีมแกร่งของเกาหลีใต้ไปได้มากถึง ห้าต่อสอง ส่งโปฮังสตีลเลอร์นั้นหล่นลงไปจบอันดับที่ เก้า ร่วงตกรอบนะฮะเวทีเอเชีย ในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งนั่นก็ทำให้ยะโฮดารุนตักซิม และก็ฝั่งบุรีรัมย์กลายเป็น สอง ทีมจากอาเซียน ที่สามารถตีตั๋วผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทในครั้งนี้ได้สำเร็จนะ เป็นว่างานนี้ถือว่าไม่ธรรมดาจริงนะฮะ สุดยอดจริงนะครับผมทีมจากทางด้านของฝั่งเราเตะทางด้านของทีมฝั่งเกาหลีใต้นั้นตกไปแบบไม่เห็นฝุ่นเลยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเจ้าซิกอัปเดตอาการซ้อมไทย ยู สิบเจ็ด ปีช่วงเช้าในวันที่ สิบแปด ที่ผ่านมา เมื่องานนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี โดยการนี้ลงฝึกซ้อมต่อเนื่องในการเก็บตัวครั้งที่ สาม ที่สนามภายใน พี ที ที Stadium ของทางด้านของปตท.จังหวัดระยอง เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการบริสุทธิ์ ยู สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในระหว่างวันที่ สามถึงยี่สิบ เมษายน โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งการฝึกซ้อมในครั้งนี้มีนักเตะลงฝึกซ้อมทั้งสิ้น ยี่สิบห้า คนนะฮะ โดยเน้นไปที่ความสัมพันธ์และก็ความคล่องแคล่วว่องไว รวมไปถึงนะครับผมการสร้างร่างกายในครั้งนี้ให้แข็งแกร่งใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีโดยการนี้ก่อนการฝึกซ้อมซิมซิกศิวกรพลสวรรค์ศูนย์หน้าทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปี เพื่อนร่วมทีมทุกคนต่างก็มีคุณภาพครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงทั้งทางทำร่างกายเอาแรง วันนี้ผมก็เกือบตายในครั้งนี้เช่นกันนะ โดยหลายคนต่างก็เป็นคนที่มีคุณภาพ ผมเองก็ต้องพยายามเพิ่มคุณภาพในครั้งนี้ เพื่อแข่งขันกันในทีม ผมก็ต้องปรับเรื่องของการหาพื้นที่ในกรอบเขตโทษ และการจบสกอร์ที่ดีกว่าเดิม เพราะเรียกว่าสามทีมที่เราต้องเจอต่างก็แข็งแกร่ง เราประมาทไม่ได้เลย เราซ้อมเพื่อจะเอาชนะพวกเขาเพื่อจะไปบอลโลกในครั้งนี้ให้จงได้ ตอนนี้ก็ต้องพยายามจะปรับเรื่องการสื่อสารกันให้ดี และพยายามที่จะช่วยกันเล่น และก็ฝากแฟนบอลเชียร์ทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ปี ในครั้งนี้กันด้วยนะครับ กับการไปฟุตบอลโลก เจ้าซิกคนนี้ก็ได้กล่าวไปใช้สำหรับทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีจะเก็บตัวที่จังหวัดระยองไปจนถึงวันที่ หนึ่ง มีนาคม โดยจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องสามนัด เพื่อจะคัดเลือกนักกีฬาให้เหลือ ยี่สิบแปด คน ก่อนจะเก็บตัวรอบสุดท้ายที่ไดนามิกฟุตบอลแคมป์จังหวัดสมุทรปราการ ในระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบสี่ มีนาคม และก็เดินทางไปเก็บตัวต่อที่ เอสพาย แคเดมี่ ประเทศกาตาร์ ก่อนจะทำศึกลุยฟุตบอล ยู สิบเจ็ด ปี เอเชียนคัพรอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้เพิ่มเติมกันต่อไปนะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ แม่ทัพไทยชุดยูยี่สิบปีเปิดเผย หลังพาทีมแพ้เกาหลีใต้ขาดลอยเป็นหนึ่งต่อสี่ร่วงถ้วยเอเชียนะ เมื่องานนี้เอเมอร์สันเปเรล่ากุนซือทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีได้กล่าวหลังนำลูกทีมพ่ายทีมชาติเกาหลีใต้ หนึ่งต่อสี่ ในศึกยูยี่สิบ ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รอบแบ่งกลุ่มสายดีนัดที่สอง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่ประเทศจีน โดยกันนี้ผลจากเกมดังกล่าวทำให้ทัพช้างศึกยูยี่สิบ ปีนั้นหมดสิทธิ์ในการเข้ารอบต่อไปแน่นอนอยู่แล้ว แข่งทั้งหมด สอง นัดแพ้ไป สอง นัด ยังไม่มีแต้ม รั้งอันดับที่สี่ บ๊วยของกลุ่ม หลังจบเกมกุนซือชาวบราซิลเปิดเผย บอกว่าครึ่งแรกนั้นเราเล่นได้ดี เรายิงประตูแรกได้ และหลังจากนั้นเรามีโอกาสมากมายในการทำประตู แต่สุดท้ายจบครึ่งแรกด้วยการเสมอกันไป ครึ่งหลังเหมือนเราหมดพลัง และก็ผิดพลาด สาม ครั้ง ทำให้พวกเขานั้นยิงได้ สาม ประตู เราต้องวิเคราะห์เกมนี้ด้วยกันกันอีกครั้ง ดูและแก้ไขข้อผิดพลาดในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อน ข่าวฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ